นั่นๆเสียงนี้แหละที่ผมได้ยินอะ ใช่วะใช่คนปะคนมั้ง เฮ้ย ขุดอะไรอะ ขุดเขา เขายิงปืนพี่เขายิงปืน มีเสียงปืนด้วย เฮ้ยเขาทิบหิน
อยู่ไหนวะ
เขาทิบก้อนหิน สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยจะพาพี่เนี่ยกลับไปยังทางเข้าเมืองลับแลอีกแล้วนะครับพี่ ก็คืออย่างนี้นะคือผมเนี่ย เมื่อคืนนะผมเพิ่งกลับไปปุ๊บผมพอนอนผมตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย ผมเนี่ยฝันเห็นคน ลับแลนะแต่ฝันไปในทางที่ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ผมฝันว่าแกเนี่ย เหมือนจะเจ็บแผลตรงหน้าท้องอะพี่ว่าวันนั้นนะที่ผมเห็นเขาเนี่ย เขาออกมาเหมือนว่าเหมือนกับว่าเขาเนี่ยกุมหน้าท้องอยู่นะ แล้วก็แผลนะเหมือนว่าจะยัง ไม่ดีขึ้นยังไงไม่รู้ว่าคือเหมือนแล้วก็ฝันว่า มีคนมาทำร้ายด้วยพี่วันนี้ผมก็เลยอยากจะ ลองกลับไปดูกลับไปหาเขานะแล้วก็กลับไปดูเขา ดูที่ว่า อ่าเขาเนี่ยอาการดีขึ้นบ้างหรือเปล่านะผมไม่รู้นะว่าผมจะเจอเขาหรือเปล่าแต่ว่าอยากจะกลับไปดูนะเพราะว่าเพื่อความสบายใจของผมเองด้วยแหละเพราะว่าผมฝันไม่ค่อยดีนะ ผมนะเจอ เรื่องดีๆนะพี่เพราะว่าหลังจากที่ผมเนี่ยเอารังนกกลับไปผมก็เจออ่าเริ่มเจอเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วแต่ว่า ผมแค่ฝันไม่ดีอย่างเดียวเลยคือข้อเสียตรงนั้นแหละคือ ผมฝันไม่ดี วันนี้ก็เลยอยากจะลองกลับไปหาเขาดูว่าเขาเนี่ย อาการเป็นยังไงบ้างนะอ่าพี่เขาท่านเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้างนะ ก็โอเคครับพี่เดี๋ยวเราผมเอ่อเดี๋ยว ผมรีบเดินทางต่อดีกว่าเนาะ ไปครับพี่เดี๋ยวเรา ผมจะ อ่ารีบเดินทางนะผมก็เดี๋ยวใกล้ถึงผมก็จะถ่ายให้พี่ดูนะเพราะว่า ต้องรีบใช้เวลาในการเดินทางผมเองก็เพิ่งจะว่างในช่วงบ่ายเองนะ ไปเดี๋ยวเรารีบเดินทางกันต่อเลย ครับพี่ผมก็จะรีบเดินทางต่อเรื่อยๆนะผมยัง ไม่ได้หยุดพักเลยนะคือจะ รีบไปให้ถึง สถานที่ที่ เขาเรียกว่าทางเข้าเมืองลับแลคือรีบเดินทางเลยเลย แทบไม่ได้พักเลยคิดว่าอีกไม่นานก็น่าจะถึงแล้วแหละ ตอนนี้ก็ เหมือนฝนจะตกด้วยนะพี่ เดี๋ยวขอหยุดพักก่อน ไป รีบไปกันต่อดีกว่า ครับตอนนี้เราเนี่ยมาถึงกันแล้วนะครับผม ผมก็รีบเดินทางมานะกลัวว่า ฝนเนี่ยมันจะ ตกนะแต่ฟ้าเนี่ยฟ้ามันร้อง ฟ้าร้องแต่ว่าอากาศยังแจ่มใสอยู่ ผมมาถึงแล้วนะที่พี่ ก็ไม่รู้นะว่า จะ เจออะไรหรือเปล่านะ นี่นะ เรามาถึงกันละ ผมกวาดได้แค่หน่อยเดียวนะแต่ว่า ผมไม่อ่านคอมเมนต์ที่พี่หลายๆคอมเมนต์นะก็จริงอย่างที่พี่พูดนะจริงๆอ่ะผมเนี่ยไม่ควรมาทำความสะอาดที่บริเวณนี้นะ มันจะทำให้เป็นแบบเป็นเป้าที่เป็นจุดสังเกตได้อะ ทำให้โจรเนี่ยเข้ามาง่ายขึ้นนะ ทำให้คนเนี่ยจะที่จะทำร้ายเข้ามาง่ายขึ้น เดี๋ยวท่านครับ ท่าน ผมลองไปย้อนดูในกล้องแล้วนะ น่าจะต้นไม้ต้นนี้ที่ท่านหายไปอะ ผมไม่เจออะไรนะพี่เดี๋ยว แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอจับ เดี๋ยวขอลองลอดดูนะพี่นะผมไม่รู้นะว่าต้นไม้อะ แล้วก็มีพี่คนหนึ่งคอมเมนต์บอกว่า ทางเข้าเมืองเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเจ็ดทางนะ ผมคิดว่าตรงนี้อาจจะเป็นที่ที่หนึ่งละหนึ่งที่ละ ที่เป็นทางเข้าแล้วก็อีกที่หนึ่งอาจจะเป็นตรงตรงนู้นนะพี่นะ เพราะว่าผมเคยย้อนดูในกล้องอ่ะเขาหายไปตรงนู้นไม่ตรงนู้นก็ตรงนี้แหละ มีอยู่สองที่ ประมาณเนี้ยที่ อุ๊ย มันก็ปกตินะพี่พี่ผมว่าผมก็ไม่เจออะไรนะ พยายามอันนี้ดูละ ท่านครับ ท่านครับอยู่ไหมครับ ผมจะลองฟังเสียงก้อนหินดูนะพี่ เสียงนกร้องดังมากเลย เหมือนมันกำลังเตือนอะไรสักอย่างอะพี่ เอาจริงนะพี่เสียงนกร้องเพิ่งจะร้องขึ้นมานะ มันร้องดังมากเหมือนเตือนอะไรสักอย่างนะ แต่ผมจะลองฟังแถวก้อนหินดูก่อนนะ ไม่ได้ยินอะไรนะ ผมจะลองมาฟังด้านนี้ดูนะ ผมได้ยินเสียง เสียงมาจากด้านโน้นพี่พี่ ผมคิดไปเองหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ อะไรว่าวันนี้มันวันอะไรไม่รู้นะพี่แต่ว่าผมรู้สึกไม่ดีเลย ท่านครับ ท่าน ท่านครับ อยู่ไหมครับ อยู่แถวนี้ไหมครับ ออกมาให้ผมเห็นหน่อยครับ วันนี้ผมอยากมาดูอาการท่าน เราลองเดินไปนี่ดู เสียงนก พี่ฟังนะ เสียงนกร้องดังมาก คือผมจะพูดยังไง อันนี้แล้วแต่ความเชื่อคนนะ แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนเขากำลัง จะเตือนอะไรผมบางอย่างนะ แต่เดี๋ยวผมจะลองกลับไปที่ก้อนหินดู เสียงตอนแรกยังไม่มีเสียงนกนะพี่พี่ ผมได้ยินเสียงคน ผมได้ยินเสียงคนตะโกนพี่แป๊บนึง ผมได้ยินเสียงคนแป๊บนึงพี่ พักหนึ่งแล้วนะ ผมว่า ผมผมยังไม่เห็นใครนะแต่ผมได้ยินเสียงจริงนะพี่ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ย นกเนี่ยมันร้องเตือนผมหลายรอบแล้วนะว่า มีบางอย่างอยู่ ได้ยินเสียงคนตะโกนเมื่อกี้เนี่ย คือได้ยินแบบได้ยินจริงๆเลยนะ ตอนนี้นกนกเสียงนกเงียบไปละ ผมว่า กล้องมัวมากเลยพี่ เฮ้ย นู่นนู่นนู่น ใคร นั่นนั่น เสียงนี้แหละที่ผมได้ยินอะ ใช่วะใช่คนปะคนมั้ง พี่เขาเป็นใครอะผมไม่เคยเห็นเลย เขาเป็นใครวะ มาทำอะไรอะ เฮ้ย ขุดอะไรอะ เขาขุดอะไรไม่รู้พี่ ถือจอบมาด้วยมีจอบด้วย เหมือนเขาขุดหาอะไรสักอย่างนะพี่ อันนี้ผมไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะ อาจจะเป็นชาวบ้านหรือเปล่า เขาเห็นอะไรสักอย่างนะ เหมือนเขาเห็นบางอย่าง นี่ผมอยู่หลังก้อนหินนะ ขุดใหญ่เลย ขุดหาแล้ว เขายิงปืนพี่เขายิงปืน มีเสียงปืนด้วย มีเสียงปืนด้วยมันมันเอาปืนมาด้วยพี่ ไปนั่งอยู่ใต้ก้อนหินนะ ผมไม่กล้าเข้าไปจริงนะ อันนี้คือตกใจจริงนะ เขาเก็บปืนแล้ว
หาไม่เจอเลยว่ะโอ้โห
เขาหาอะไรผมนี่เขาบอกว่า เขาหาอะไรไม่เจอเขาบอก เฮ้ยเขาทิบหิน
อยู่ไหนวะ
เขาทิบก้อนหิน แขนผมสั่นไปหมดแล้วตอนเนี้ย เหมือนเขาจะรู้ผมว่าไม่ใช่ชาวบ้านแล้วครับพี่พี่
หายไปไหนวะ หาไม่เจอเลยวะ
เหมือนเขาหาบางอย่างอยู่
ไหนอ๋อ
เขาไม่เคารพเลยอะ เขามีปืนพี่ผมไม่กล้าเข้าไปแต่เขาไม่ลบไม่เคารพสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เลย เขาไปแล้วเขาไปแล้ว
แม่งเอ้ย
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว นู่นนู่นพี่เจอปะเขาเดินไปนู่นแล้ว เป็นทางขึ้นเขาอะตรงนี้พี่ เขาขุดหาอะไรอะ นี่ผมยังไม่ค่อยกล้าเสียงดังเท่าเท่าไหร่นะ โอ้ย ผมจะลองดูตรงนู้นนะพี่ เขาไปยังวะ เขาไปแล้วนะ ผมจะเอาลองไปดูนะ เขาขุดหาอะไรอ่ะ คือพี่พี่ พี่เห็นรอยนี่ปะ เขา ผมดูเขาย้อนกลับมา น่าจะเป็นเสียงกบผมได้ยินเสียงกบนะ นี่คือร่องรอยการขุดนะพี่เขาหาอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แต่เขาบอกเขาหาไม่เจอนะ เหมือนเขาพูดอยู่ว่าเขาหาอะไรสักอย่างหนึ่ง ดูดิ เขาปาหินใส่ปาดินใส่นะ เขาไม่เคารพเลยพี่ เขาหินเนี่ยปาใส่เลยอะแล้วเขาก็ตีนเนี่ยกระทืบกระทืบก้อนหินเลยนะ ผมไม่รู้นะว่าเขามาหาสมบัติหรือเปล่า เพราะว่าเขาบอกเขาว่าหาไม่เจอ ผมคิดว่าตรงนี้ไม่ใช่รอบแรกแน่นอนที่เขามาหา เมื่อกี้ผมไม่กล้าเข้าไปจริงๆนะพี่เมื่อกี้มันมีปืนด้วย เสียงปืนดังขึ้นมาสองนัดผมนี่ครับ ใจเกือบหยุดเต้นไป แต่แป๊บนึง ผมผมขอมองให้มั่นใจเขากลับไปยัง กลับไปเลยนะน่าจะลงไปแล้วแหละถือจอบมาเล่มนึง คือพี่ผมไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นนะผมไม่รู้ว่าใน ก่อนๆวันก่อนๆนู่นนะเขาเนี่ยได้มาหรือเปล่าแต่นี่เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ผมเนี่ย ได้ เห็นหน้านะผมตอนแรกอะผมนึกว่าเป็นชาวบ้าน เสียงตะโกนมาแต่ไกลเลยพี่ผมไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินหรือเปล่าแต่ก่อนจะมีเสียงเนี่ย ผมได้ยินเสียงนกร้องนะ เหมือนเขาเตือนอะไรผมบางอย่างอะเสียงดังก้องแบบลั่นป่าเลยอะ เหมือนเขาเตือนอะไรผมสักอย่างหนึ่งอะ สักพักผมก็ได้ยินเสียงผมก็เลยรีบหลบไปตรงนู้น พอผมเห็นคนเดินมาผมก็นึกเป็นชาวบ้านนะพี่พี่ พักหนึ่งเขาก็เริ่มขุดขุดขุดหาอะไรไม่รู้อะ พอหาไม่เจอเขาก็กระทืบก้อนหินก้อนใหญ่ที่ผมไม่รู้ว่าทางไอ้ก้อนหินก้อนนี้ก็เป็นทางเข้าเมืองลับแลด้วยหรือเปล่าแต่เขาเอาตีนนะทีบเลยนะแล้วก็จอบเลยตีตีตี แล้วก็จอบกันไล่ขุดหาอะไรไม่รู้อะผมไม่รู้นะ นี่นะนี่ก็เป็นรอย นี่ เขาขุดอะไรไม่รู้ ไม่รู้ว่าหาสมบัติหรือเปล่า แต่โชคดีมากพี่ผมผมเนี่ยฝัน โชคดีมากที่ผมเนี่ย ไม่โดนทำร้ายแล้วก็ท่านเนี่ยไม่ออกมาให้เห็นด้วยนะคือผมกลัวถ้าท่านออกมาเนี่ยอาจจะโดนทำร้ายด้วยก็ได้ โชคดีมากที่ท่านไม่ออกมา คือผมฝันนะผมฝันร้ายจริงๆก็คือ เหมือนฝันจะเป็นจริงด้วยนะพี่ฝันว่าเขาไม่ค่อยสบายหนักเนี่ย พอมาถึงเนี่ยก็เจอใครไม่รู้เนี่ยมาขุด รอบๆบริเวณก้อนหิน โอเคก็คิดว่าวันนี้ท่านน่าจะไม่ออกมาแหละผมก็จะรีบเดินทางกลับละ แต่ดีมากที่ท่านไม่ออกมาโชคดีมากผม ถือว่าโชคดีมากที่ท่านไม่ออกมานะก็เดี๋ยวก่อนกลับผมก็จะรีบ อ่าจะกบดินอะไรเขาก่อนนะ พยายามกบดินก่อน โชคดีมากเลยพี่ ที่ โจรเนี่ยมันไม่ขุดเยอะกว่านี้นะนี่มันขุดแค่หน่อยเดียวแต่มันหาไม่เจอมันก็เลย กลับไปก่อนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ ผมจะไม่ลงไปทางเดียวกับเขานะ ผมจะลองอ้อมไปอีกทางผมว่าอ่าเผื่อว่าผมเนี่ยลงไปแล้วเจอเขา ขออนุญาตเดินอ้อมไปอีกทางนะก็โอเค เดี๋ยวผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เองนะก็สำหรับใคร ที่ชื่นชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะ ผมขอตัวกลับก่อน